งามเอางามเอา
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจะ
ปัก บ่ใช่กระบวนหน้าเผือก
มาเบิ่งอันเพิ่นปลูกเผือกค่ะ เพิ่นว่าสามไร่
ปักมันจะปลูกงามเด้อเอาสักสามสิบเซนสักหมดเลย
สองงาน สามสิบเซนระยะห่าง
ต้องไฟนะ
ปลูกให้งามซะก่อนแล้วสันจังว่ากันเรื่องเรื่องอันขาย
นี่ ถ้าผมจะ เม็ดนึงอยากหลายโพดมันอยู่กับดินประเทศดินบ่ดีช่วงปลูกมันสิห่างหลายสิออกหลาย
ปลูกใส่อันตุ๊จีนว่าซั่น
ถ้าอยู่ลุ่มมันไปย่างบนหมู่มันงามครับ
อยู่รวมมันใบงามเนาะ
สามสิบเซนเนี่ยอยู่ เบ็ดเสร็จแล้วตัวนี้ห้องมันนี่มันอยู่ช่องไฟเขาตีไว้เนี่ยเขาตีให้หกสิบเซนเอามาปลูกเซนเตอร์เซนเตอร์ทำที่อยู่แปดสิบเซน
สามสิบเซน
วันนี้ยอมยอบมันก็จะเห็นงานยากอยู่เนี่ยอันนี้ถือว่ามันบ่งามได้เนี่ยนะมันแห้งมันมันกระแดงเนี่ยนะ
โอ้
มองแล้วมันเข่าแทบเลยได้แต่ละขา
บัดนี้เกี่ยวหญ้าบ่ที่นั่งลงน่ะ
อ๋อลูกมันออก
โอ้ลูกออก
พวกแหนงพวกนักข่างมันนี่นะนี่นะนี่นี่
ค่ะโอ้ลูกออก
นี่
โอ้
มันจะญาติอาหารแม่มัน
แนงเอาออก
เอาออกทุกก่อน รอบสุดท้ายแล้วล่ะเหลือน้อยเดียวนึงมันนี่กับปลาได้พอสิ้นเดือนจะเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ย
โอ้ โอ้จะเก็บเกี่ยวล่ะ
แต่ลูกชุดนี้มันก็ต้องนอนอยู่ประมาณเดือนเดือนครึ่ง
โอ้ถ้ามีแนงเอาออก
จะเก็บได้
ของเจ้าได้จักเดือนแล้วเนี่ย
หกเดือน
หกเดือน
มันปลูกหกเดือนเมื่อวานเนี่ย
หกเดือน
แต่มันสะบัดอันนี้มันบ่ขึ้นน้ำเลยพอตอนช่วง เดือน มีนาต่อเมษามันแรง
มีนาต่อเมษา
รดน้ำอะไรก็บ่ขึ้นฝนก็ขึ้นอยู่แต่ฝุ่นเบิดอันนี้มันหากระพืชว่าฝนตกใส่มันยา
ปล่อยน้ำ
แต่มองนั้นน่ะงามเนาะใบใหญ่ขนาดมองนั้นงาม
อันใด
มองผุนงาม
โลเสือได้บอกว่าแล้วหัวมันจะ ได้มีบักเลขสามโลยืนอยู่ได้หั่นน่ะ
โอ้หัวละสามโลผู้ เดี๋ยวเบิ่งก็งามใบมันหั่นน่ะ และเลียลงมาแล้วว่าใบหยังน่ะใบเผือกเอาคือสิใหญ่แท้อันนี้วะ
อ้าว สามสิบสี่เซน เรื่องนี้ก็โลป่านี่กัน
โลปลาย
รุ่นขนาดนี้
อันนั้นล้นพ้นอันล้นสามสามโลโอ้คือหัวใหญ่แท้
จุดจีนนี่ก็สามโล
รุ่นละสามโล
บ่ฮอดแล้ว จุดที่เขาปลูกจาก
สามไร่สองงานพุ่นน่ะเผือก
อันนี้ที่กู้สิ้นเดือนอยู่ได้นะ
โอ้ทางนั้นงามอ่ะสัน
เกี่ยวที่ปลูกมาอีก
หดหลายดอกงาม
เตรียมปลูกทั้งลุ่มหมดเด้อ
ทางลุ่มมันจะงามดินอันนั้นบ่ดินทรายปนอัน
เฉลี่ยแล้ว ที่ลงอาทิตย์ละใบอยู่เนี่ยตอนนี้มัน
ระยะอายุมันได้ได้จักเดือนก็ได้เก็บเกี่ยวหกเดือนประมาณหกเดือน
มันบอกตัวเลขจริงบ่ได้แบบนั้นเป็นราคาเนี่ยคือพักแบ่งฮะล่ะเขากินแต่น้อยอันนี้ก็สี่เดือนครึ่งก็มีแป้งแล้วนะ
สี่เดือนเครื่องมีแป้ง
หัวมันอยู่ในดินอยู่ลุ่มมันไปสี่เส้นเท่าไหร่
หัวมันหันติ
อันนี้ก็ ตัดออกตัดออกมันหัวมันได้เลยนะ
โอ้
ปากดิ
หัวมันพุ่นนะ
บวมมันได้มันมันพร้อมลงมันได้
ลงไปไปไหนไปนี่
หัวอยู่ที่ดินประมาณสี่เซนสี่เซนครึ่ง
ลงต้องลง
ลงทางไหน
ลงยาก
ลงบ่ไปบ่ได้ลงยาก จะไปเบิ่งก็ดีวะ
โอ้ลุ่มครับ
อ่าลูก
หันไหนลงไปบ่ได้
แล้วแต่สู้หมดเลยรูดเลยมักตะรูด
หันเด้หัน
ฉันมีดินเตรียมตอนนี้นะเพื่อมันจะเข้าไปมา
<laughs> ลงไปก็ดิกินก็ล้มล้มแล้วเดี๋ยวพุ่น
หัวออก
ป่านนั้นพอได้
ลงทางป่า
ทางไหน
ไปลงทางป่า
โอ้ย
ลงทางป่า
กินลงไปป่านป่านอันอันนั้นพอได้คนนั้นก็ดี กินล้มล้มลงไปพุ่นนะ <laughs> ปานมะพร้าวพอได้หัน
เป็นนั่นเลย แล้ว เอามาจะมาขึ้นตรงนี้
นี่เด้ทางซองน้ำนี่
ใส่ใส่
นี่มันบ่สั้นเท่าไหร่
บ่สั้นบ่
ลงทาง มาเบิ่งมาลงทางซองนี้นะ
ไปซ่องทางพุ่นไปสั่นคอน
แตกออกอย่างนี้แหละ
ซ่องทางพุ่นบ่บ่บ่นั้นบ่สั้นว่าซั่น
ออก เพื่อเขาจะไม่ได้ทะลุมันหลาย แต่ตอนนั้นลูกมันยังขึ้น
เดี๋ยวลองไปเบิ่งน้ำหมูก่อน
ครับสวัสดีครับ มาเถอะ
พักกันลงไปได้เนาะอันลงไปบ่ได้เฮ้ย
เป็นเครื่องสามสี่มือ เป็นเขาเครื่องก้นโบเป็นเครื่องเครื่องเขา
หัวใหญ่เลย หัวใหญ่อันหัวละกิโลเหรอ หัวละสามโลละสองโลว่าซั่น เป็นผลผลิตละหกเดือน หกเดือนว่าซั่น
มัน อันนี้เขาจะไปอ้างเขา แต่ถ้า
ลงไปเบิ่งก่อนหาทางลงไปเบิ่งก่อน
เขาตั้ง มันแต่บ้านเนี่ย
ลงไปได้บ่ล่ะ ลงไปบ่ได้แล้วฮะบ่มีปัญญาละ
พ่อเนี่ยพ่อพ่อเนี่ย เอาตังค์พ่อ
พอดีต้นมันสามเส้นห่างกันว่าซั่น
ลบแล้ว
พอดี เป็นหัวละ
กำลังเอา ต้องอ่าน คือว่า เริ่ม แต่รอมันมันตะกี้มันหาหมอพันโบได้ตัวนั้นต้องสามปีมันจะได้ ดูแล้วมาให้แต่ว่า คือมันแต่งอะไร หมอน้ำ รถเขาตีกันนะรถแบบโคต้าเขาใส่ปั่นเรียบๆแล้วกันเขาหมักเบิ่งเบิ่งไล่ก่อนผสมมันคืออันนี้เขาเดียวเบิ่งมันคือท่อกันบ่ท่อได้เนี่ยของเขาอยู่กับตำแหน่งกัน
ทางนั้นงามหลายทางนะ
เจ็ดสามสิบเซนได้อย่างต่ำ
สามสิบเซน บัดนี้อันมันโป่งหน่อออกมาน่ะเกี่ยวออก บ่ให้มันไปปนกันกับหัวเลยให้หัวล้วนๆเลยว่าซั่น
เขาหมายถึงว่าน้ำขังบ่เนี่ย
หัวมันให้มันเอาหัวล้วนๆเลย
แต่มัน ปัญหามันคือเขาว่า
เวลาขุดก็เอาแต่หัวใหญ่ๆเลย
เอาคนนั้นไป
ทั้งทั้งพุ้นนั่นหัวละสามโลเลยซั่นแล้วว่า
ต้องการน้ำ
อยู่ไกลๆมันบ่ค่อยงามปานใดเดะต้นเตี้ยๆอยู่เด้
เออเขาปลูกเขาปลูกให้ปลูกหัวดิบ
ทั้งพุ้นหั่นโอ้ยท่วมหัวจนฮอดเพียงเอิกเพียงอัน
หัวดิบโผล่
เพียงเอิกเราเลย
เด้อเอาไป
ใบยาวใบใหญ่พุ่น
ลงแล้วก็ รดน้ำมันบ่ได้มันปลูกใส่พวกนี้แรงได้แบบไป
พอดี
ผ้า เขาเบิ่งตามเหมาะสมเขาจะให้แห้ง แห้งระบายจะต่ำด้วย แต่ถ้าได้ตัวเป็นน้ำได้เปรียบของเข้าไปได้ตัวขังได้เมื่อมันขึ้นแล้วเดี๋ยวบ่ต้องห่วงได้น้ำบ่ท่วมยอดบ่มีตายยังบ้า
โอ้ น้ำบ่ท่วมยอดบ่ตาย
ก็มาดินเหนียวบ่นะอุ้มน้ำกว่ากันเนาะใช่พี่บ้าเนี่ยบายมือแห้งบายมือแห้ง
ดิน ดินเหนียว ดินทราย
ใช่
ถ้ามีน้ำนี่คือบ่ตายว่าซั่น
แห้งแค่แซ่บแล้วดินล้วนดินขี้ตมเนี่ยแห้งขึ้นไปเบิ่งนั้นลุ่ม
โอ้ลุมขี้ตม
อันขี้ใต้เดี๋ยวมันบ่ไปตาย
ดินอัน
น้ำบ่ต้องพก
เผือกน้ำเพิ่นว่า
มันเป็นดินล้วน นั่นแหละ จังบ่ขังเอออย่างนั้นจังบ่ขัง
มันจั่งบ่ขัง
จำกัดบักขี้ตมย่างแล้วพระราชเป้พระราชเป้แล้วน้ำเข้าไปแล้วตัวที่เป้งออกวิทย์อย่างเงี้ยมันบวมมันเป็น ต้องการน้ำแต่ได้แต่ถ้าบ่ปล่อยเลี้ยงมันบ่ฝนตก เพราะว่ากันมันมีน้ำมีอย่างหักเลยไปนี่
โอ้ต้องใส่น้ำหลาย
มันแห้งหลายตอนช่วงใกล้เดือนสามที่ฝนบ่ตก เออมันยังเสียดินก็กินมัน เมื่อเขามีน้ำมีหยัง
ต้องมีน้ำถ้าแม่นแห้งแล้วเสียนดินกินว่าซั่น โอ้สมพอเพิ่นจังว่าว่าอันนี้
มันจะมาง่ายเลย
ปลูกแบบใดได้แน่นะ
บ่แม่น
ปลูกแบบบ่บ่เป็นก็เป็นเสียนดิน
เพื่อต้อง ของเขานี่ก็ยังบ่ไถดินซ้ำเขาเอามาก่อน
เฮาตามศึกษาไปก่อน
บ่มีแรงเนี่ยเขาจะมาให้เขาสองร้อย มันเจ๊กับปลูกที่พุ่นหลัดไว้เลยเพราะ
กิโลละสามสิบบาท
เขาก็ได้พันปลายบอกว่า
ซื้อพันธุ์มันได้เนาะ ซื้อหัวมัน
ว่า มันที่อยู่ประมาณเท่าไหร่กันนั่นก็ปลูกจะปลูก
แต่ถ้าว่าจะได้งานกันสั่งให้เจ้าได้ตลอด
อ๋อ ขันยามกันพุทธแล้วหลังเดือนหน้าไปว่า สิงหาไปได้ตลอดเพราะเขาต้องขายลูกพวกนี้กันแต่ว่าการการพุทธเดือนนี้เดือนหน้าต้องนอนดินไว้อีกไอ้ลูกมันจะพุทธได้
โอ้ต้องนอนดินอีกลูกมันต้องเลี้ยงลูกมันไว้อีก
เออแค่ว่าใจเย็นแต่ว่าปลูกเดือนนี้เนี่ยมาจะได้ราคา ราคาดีขนาดมาออกใส่ผลไม้บ่ออก แต่ว่าก็แต่ว่าต้องการจะเสี่ยงหน้าที่หลวงหรือบ่ถ่วงที่หลังสูบลงไป
โอ้
รูปเห็นบ่ มันต่อแดดก็พอ
หลังตูบไปน้ำท่วมหรือบ่ท่วมนี่
คาดว่าหน้าบุกกันได้เสี่ยงไป
ผู้ปีท่วมบ่อยู่
หากระบวนบอกปีกายนี่แหละได้ตัดสินใจ
ปีกายนี่บ่ท่วม
น้ำปงมันมีฟ้าอยู่
ปีนี้ก็บ่ท่วม
โอ้ ปลูกบ่ได้
ถ้าแม่นน้ำท่วมมันก็ บ่ได้เนาะ
ดูมาเขาถึงนี่กัน มือแรกเนี่ยเขาสั่งเขามาให้สองร้อยเลย จากว่า
ศูนย์เก้าแปดเฉพาะหูหนวกเนาะเฉพาะเอิ้น
ต่อไป
<laughs>
ศูนย์สามเก้า
บอกบ่โทรกันก็บ่ได้ยินติ
สามเจ็ดเจ็ดสอง
เราสี่ก็ สนใจว่าผมจะคุยกับเขาต้องดัง
ต้องไปเตรียมที่เตรียมดินไว้แล้วจังอัน มาเอาอัน
ๆเออแต่จะไม่สี่ไม่ไม่เห็นบ่ได้ดอกกับเขา
พันธุ์มันไปปลูก
โอ้ยเฉพาะไหนมาหูเนาะบ่ได้ยินแหกปาก
เขาแล้วบอก ต้มเขาเลย
เอา
พูดอันโทรศัพท์ข่อยอยู่อ่ะ
โทรศัพท์อยู่ถึง
อยู่ในรถ
เข้าอยู่บ่
มันใช่สามสามสองโลนะ ของเขากับปืนเกี่ยวกับมาไทยเนี่ย เตรียมดินทั้งดุมสั่งสองร้อยไล่กว่า
เตรียมดินแล้วก็ปลูกอีกโอ้อันปลูกไปสุดไปสุดเนาะสุดนี้ขายสุดใหม่ก็ปลูกอีก
เออดินทรายแบบนี้บ่ได้เป็นดินล้วนดินห้าอย่างไรตอนที่ทรายเดี๋ยวมันฝนตกมันเลยเป็นอย่างนี้ก็ต้องมันก็จะอยู่ล่ะ
เออ
นี่แหละกับภาษาทั้งเขาโคกก็คือทรายขี้เพชรแบบนี้นะ
ดินเฮาก็คล้ายๆกันนี่แหละเนาะ ดินอยู่กัน
ทรายเข่งๆเลยล่ะนี่นะ
มันมา
เป็นที่ดินเป็น
มันถ้าเขาไถแบบเขาพวนพวกนี้ไปดูเขามันเป็นคลื่นให้นะ
แต่ว่า
เป็นพวกหญ้าพวกอย่างไรครับคำว่าบัวเคยเผาจะเชื่อ เขาไม่จะไถ
เวลาก้มลงไปก็บ่เห็นแล้วเนาะไปเอื้อนกันเป็นเท่าใดรอบยังบ่เห็นอยู่
สมัครแบ่งปีนั้นก็ลงทุนซ้ำนี่นะเบิดละสามแสนลงทุนใส่
จนเอิ้นชื่อจังอันลุกขึ้นมาแล้วเกาะหญ้าอยู่ทางใต้เกาะหน่อมัน
บัดยามจะขายกันหน้าเพิ่นเก็บเพิ่นเกี่ยวเขา
หน่อมันโป่งขึ้นมาบ่ให้มันโป่งเลย
เงินเจ้าของบ่เห็นหน้าเห็นหลัง
ให้มีแต่หัวว่าซั่น
ต้องเปลี่ยนแผนนี่สิ
ก็แค่นี้
ต้องมาศึกษาเรื่องการปลูกพาปลูกแบบใดแบบใดเนาะ
ของ ดีแล้วกันเลี้ยงกันขายใครเคยได้ขายของดีจะเถื่อ เข้า คือกันเลยเกี่ยวไปพร้อมกันลงสีก็บอกเต็มแล้วแต่ดินอัน
เอ็ดคือเอ็ดแหวกแนวหมู่นะมันจึงได้ขาย
เอ็ดเอ็ดแหวกแนวเอ็ดบ่คือหมู่จังได้ขาย
เอ็ดคือกันมันขายยากเลยนะ
แนวเดียวกันนะก็มาจากได้สิตายงามกับยามันก็เลาะไปสวนอื่นมันคนจะขาย
เออ
ตอนนี้ก็ขายดอกนะ
เขาจะเห็นหมองอันอยู่อยู่หมองนั่น
เออที่เราเอาจากนี่แหละเขาซื้อหัวพันธุ์มาเหลือแล้วมันไปปลูกเกษตร ลูกเคยเขาแต่ง แต่กูกิน
ซื้อหัวพันธุ์มาแต่ผู้ไกลเลยผู้ใดว่าซั่น
แล้วก็ปลูกใหม่เนี่ย
ไร่สองไร่
มาแต่ไกล
เจ้าพวกกันปลูกไว้จากต้น
หัวพันธุ์
อยู่นี่มันสองหมื่นกว่า
สองหมื่นต้น
หนึ่งต้น
สองหมื่นประมาณสองหมื่นเกือบสองพันสองหมื่นสองพัน
โอ้ สองหมื่นต้น โอ้ ปลูกจังมือสองหมื่นต้นน่ะ
ปลูกใส่ที่นาเฮา
โอ้บ่ได้เฮ็ดเอาสองผัวเมียเด้อเมียเอาอยู่เฮือนอยู่ลูกกับคนงานจากเท่าไรก็สร้างมาเลยเนาะ
มันมักน้ำแต่ที่นาเฮาจกเฮา อันที่นาเฮาอัน
โอ้
ว่านเข้าแล้วเนาะอันนั้นเนาะ
มาสิมาเฮ็ดว่ามาเอามานับเอาแรงงานเจ้าของกับเมียเถอะโอ้ยจ้างก็บ่แล้ว
สองสามสองไร่
ฮ่าฮ่า
ต้องไปเบิก
ต้องแรงงานติ
คนพุ่นเนาะเฮ็ด
เพราะว่ามันมันมักน้ำ
สองหมื่นต้นแล้วเนาะ
สองหมื่นกว่าต้น
ครับ
โอ้
น้ำท่วมเนี่ยมันบ่ตายน้ำขัง
สองหมื่นต้นแล้ว
บ่เป็นอย่างสังเกตบนนี้บ่งมันยามมันน้ำน้ำมันแช่อยู่หั่น
เอาแรงงานมาซอย เอาเท่าใดกันแล้วมื้อใด
เงินจะท่วมทอดไปจักอาทิตย์หนึ่ง
แล้วภายในมื้อเดียวก็ได้
อันนี้กับเขาแล้วก่อน
แรงงานเยอะกันแล้วเร็ว
ทำน้ำแช่ครับคือต้นเขา
สองหมื่นต้นสองหมื่นต้นวันนี้ต้นละ
ก็มันหนักแต่มันแช่บ่ได้ซื่อๆ
มันมักน้ำ
หัวละ
นี่มีแต่น้ำแช่เพิ่นละปล่อยอยู่นี่ขาวกระโพกขาวกระโพก
สองโล หัวละสามโล
เจ้าย่างด้วยจะยกมือพ่อบ่ได้เห็นประตูซะแล้ว
ปีหน้าจังสิบ่ได้เฮ็ดนะปลูกอันนี้เลย ลงเผือกเลยเกี่ยวข้าวแล้วลงเผือกไปเลย เออ
คันปลูก
แม่นหั่นแหละ เกี่ยวข้าวแล้วลงเผือกเลยติ
น้ำจะต้องมีสแตนบายน้ำห้วยน้ำหยังได้ได้
เออ ข้าวมันสามเดือนอีกสามเดือนเราจะลง
เออ
นี่อยู่น้ำสระ
เออที่นั่นแต่น้ำต้องพอแบบ
น้ำบ่อมี
เกี่ยวข้าวแล้วปลูกเผือกเลย
สองบ่อนั่นคือพุดล็อกพุดน้ำบาดาล
เจ้าเกี่ยวเข่าสมมุติเกี่ยวเข่าใส่ เข่าน้ำย่อยเข่าหยังมันจะจบประมาณปลายปลายตุลาเป็นบ่
เข้า เข้าสามเดือนนะประมาณตุลา
ข้าวสามเดือน
จบตุลากัน ปลูกตุลาเนี่ยมันจะได้ขายใส่คณะว่าน้ำมันสมบูรณ์นั้นมาเพาะก่อน
เข้าหน้าปัง ครับ พอดีเขาเตรียม
ชื่อลูกชื่ออย่างมาไถหักคอเลย
อันนี้เตรียมเงินจ่าย
ตุลาพฤศจิกา
มาขายใส่เดือนเมษามันก็ว่าแต่ว่าแต่มันลงปุ๋ยมันก็ยังเข้าหาบาทอยู่
ธันวามกรากุมภามีนา
อืม
เมษา
ปุ๋ยก็บ่เปลืองเนี่ยเบิ่ง
แต่ยาแล้ว
หกเดือนเพิ่นว่าได้ขาย
ยามัน ว่าแต่มีของ
โอ้ยมาบวกลบคูณหาร
ว่าแต่มีได้ปลูก
มันรักษาง่ายคืออย่างนี้นี่นะปลูกแค่นี้เลยแถวพุทธ
โอ้รักษาง่ายอยู่ติ
ขีดไล่บ้งนะนี่มันบ่บ่เฮาใด
เอาลกแต่หญ้านี่แหละ
อันนี้ได้ฉีดยาไหน
ขีดที่แรกสตาร์ทมันจะหน่อยตอนมันเป็นน้อยๆไปบ่มันดินมันแก่นี่หรือมันบ่ขึ้นมันหยังบ่น้ำบ่เข้ามันแท้
น้ำบ่เข้า
ฝน
ถ้าน้ำเข้ามันก็หัวใหญ่แล้วติ
ถ้าว่าฝนบ่ตกใส่เมื่อวานนี่มันขาวไปทางนี้
อืม
นี่มันอยู่ได้นอนน้ำมันฝนตกใหม่ๆเลยมันเลยขาวเลย
เอ็ดบ่คือหมู่นะเจ้าเนาะ
ฮะ
มันเป็น
เอ็ดบ่คือหมู่เนาะปลูกเผือกวะ
มันก็ว่าบ่คือก็บ่ได้แล้วไปเบิ่งในแถวนครปฐมแถวเมืองกาญจน์คาราพูราคาหกสิบไร่
เขาเจ้าให้ปลูกหลายติ
อันนี้มันจะฝืดเนี่ยเพราะว่ามัน
บ่แถวเฮานี่นะ
ลูกคอนเทนเนอร์บ่ได้ซื่อๆเด้อเป็นของคอนเทนเนอร์รับกันนี่นะประจำ
บ่มีไผปลูกคือเจ้าหั่นนะ
บ่เพิ่งปลูกหลายเนาะเฮาลองสตาร์ทเบิ่งก่อน
เอา
ลองเบิ่งคนแรกบ่
มีประสบการณ์เนาะ
หมู่เขาปลูกอยู่เมืองกาญจน์ได้เลยเขาปลูกแล้วไปแล้วได้เดือนกว่าห้าสิบสี่ไร่แล้วล็อตแรกของ
โอ้
มันน่ะคือว่าแเขาเงินใหญ่เนาะ จ้างคนเบิด
ปลูกหลายติ
คนเฮาบ่หลาย
อันนี้ก็บ่หลายเด้เบ็ดเสร็จแต่เจ้าของเบิดตอนนี้รวมทั้งค่าเอาหญ้าเนี่ยอย่างเนี้ยคือยังบ่ฮอดสี่หมื่นได้ ฮอดสี่หมื่น
งานสี่หมื่น
คือต่อไร่แล้วมันถึงไร่ละหมื่นนี่ได้นะ คันหมายถึงคันผู้มันเลยนะเจ้าของก็มีแต่
ลงทุนหลาย
อันนี้เขาเฮ็ดแล้วแล้วเลย
ต้องเสียหญ้าเอาติเบิ่งหญ้าเอาเบิ่งน้ำเอา
มัน งานเอานิดหน่อย
บ่ได้ใช้แรงงานหลายก็ได้กำไรหลายเลยเนาะ
ลงทุนหลายเฮาเองนะ
กับการขายมันก็ง่ายมันก็ของกินเลย
การขายง่ายและของกินเนาะ
บัดนี้เก็บเกี่ยวบ่
ไอ้ของหวานแน่
มันบ่ทรมานคือตัวอื่นได้
เอาไปนึ่งแน่
เขาก็คอยถ้าสมมุติออเดอร์มันหน่อยก็เก็บสมมุติเขามามื้อละสี่ห้าร้อยหรือตันหนึ่งพอค่าบ้านก็คือสมมุติ
เก็บไปเรื่อยๆติ
ก็คือพวกไปตลาดหน้าแกไปตลาด
ถ้าเอาไว้โดนไว้นั่นก็บ่เป็นหยังบ่จังก่อน
มันยืนระยะได้หึงในแห้งหึงแห้งเต็กพอ สังเกตหัวมันเนี่ยถ้าตัดแล้ว มันหลีลงเหลือเพิ่มเมื่อเหลือสี่ใบพวกนี้มันบอกข้างในมันก็จะมีไก่
โอ้มื้อละสี่ใบ
หัวมันสุดแค่นี้หัวมันไปว่าเท่านี้
มันหลีลงมื้อละสี่ใบวันนี้มันสิหลีลงหลีลงเพื่อมันสิก้อยเนาะ
ตัดอยู่มาประมาณมื้อมันใจคอจากใบเหงา วันนี้ก็ไปขายตลาดมันก็กรีดลอกเป็นละหัวเป็นละหัวมันก็ค่อยเป็นรูปรีขึ้นมาเอง
โอ้
ตอนเขาตัดมันจะเป็นรูปทรงนั้นอยู่
เป็นรูปอันนั้นออกมาอีก
นี่หัวมันเนี่ยแห่ก็เป็นฝ่ามือตัดจึกเบิดใบได้เขาขายมันลอกหัวเปลี่ยนให้ได้
โอ้
อันนั้นเผือกมันเผือก เข่าลายมือได้แต่เผือกรสที่หอมที่ยังอยู่ตรงนี้ติดใบแต่
เผือกหอมอันนี้ติ
กินเผือกนี้มัน
เผือกหอมคนสนใจหลายเผือกหอม
บ่ได้แม่นว่า
ปลูกเผือกหอม
เป็นเดือดเดือดปันหัว อันนี้ขายให้เขาได้
<laughs>
ไปไปนำได้เขาซื้อไปหลายบ่เป็นคนเขาที่ขายเบิดมือเดียว ไปตลาดที่นี่เขาขายพวกขายย่อยเขาซื้อย่อยไปผู้หนึ่งซื้อโลสองโล มันบ่เบิดตอนจะตั้งมันมันใบเหี่ยวมันก็เกษียณปลายมันออกหน่อยนึง
เดี๋ยวฮอตลำต้น
โอ้
มันมีต้นละหัว
ต้องเอาใบไว้ให้ เพราะว่าถ้าเหี่ยวก็เสือนปลายออก
พอจิ้มมันออกไปแล้วก็ประมาณเดือนนึง
ปลูกหยังก็ใส่ใจเนาะปลูกหยังก็ดูแลและเตือนอยู่แล้วซั่นก็บ่ได้เป็นหัวเป็น ผลผลิตแล้วเนาะ
ประมาณเดือนหนึ่งลูกตัวนี้มันก็จะค่อยแห้งตัวแห้งตัวไปคือเปลือกโบราณเฮานะแบบว่าที่ตาม ที่สี่ที่สี่ที่นี่ยามอันเขาที่ห่อเข่าห่อหยังมันขึ้นมาใหม่ฝนตกออกพรรษาเลยเขาพรรษามันฝนตกก็ห่อ แล้วก็ขุดเอาลูกพวกนี้มาเนี่ย
โอ้ขุดเอารูพร้อมมันมีรูพร้อม
ลูกมัน
มีรูพร้อมไหมบ่
นี่ตั้งมาเป็นลูกลูกใหญ่ประมาณ
ลูกลูกใหญ่อีก ได้หัวแล้วได้ลูกอีกเอาหัวลูกมันมา
สองร้อยโล
เอาลูกมันมาอันมาขายอีก
มันก็แล้วแต่หัวมันน้อยมันใหญ่
หัวใหญ่ก็ได้ลูกหลายติ
หัวมันถึงลูกมันตอนนี้เฉลี่ยแล้วมันไปไปไปเด็ดเบิ่งที่เขาจะมาส่งให้แต่ว่าเขาซื้อมาประมาณ สี่หัวต่อขีด
สี่หัวต่อขีด
ลูกมันน่ะสี่
ลูกมัน
กิโลนึงประมาณสามสิบกว่าหัวก็เฉลี่ยหัวละบาท
กิโลหนึ่งสามสิบกว่าหัว
แต่ว่าได้มาตรฐานหัวมันใหญ่
เพราะว่ามีแม่แล้วก็มีลูกเนาะเอาลูกมันมาปลูก
ตลาดได้แบบ น้อยแน่นี่ก็ปลูกได้เบิดแต่บ่มันไม่ได้หลาย นี่เลย จำนี่เลย หัวปลูกเขาก็ตัดออกตัวนี้ไอ้ข้างๆนี่เขาเกี่ยวออกบุกก้อนน้อยๆแน่ๆมันมันอยู่ข้างๆเขาเกี่ยวออกอันนี้ก็โปงใส่แกะแล้วก็งอกขึ้นมาอีก
อ๋อดีแล้วมันมันทำมันเบิด
ก้อนน้อยๆแน่ๆนี่แหละติแล้วว่า
มันกลางน้ำ
บ่มีตายจังว่ากลางน้ำกัน
อัน ตัวท่อนท่อนเทิงเดี๋ยวปลูกผมปลูกหญ้าหวานแล้ว หญ้าหวานไปบ่
โอ้มีปุ๋ยกับน้ำ
เดี๋ยวไปหาเรื่องหญ้านะ
งามว่าซั่น
แต่นี่ก็ยังสิตายน้ำหญ้าอยู่ไปเอาหญ้ามาใส่หญ้าอีกเว้ยไปหาขึ้นเว้ย
หาเขาใส่
ปุ๋ยกับน้ำ
อย่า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 
บ่ใส่ใส่
ใส่แล้วสิงาม
มันเอา
หัวใหญ่
มันก็บ่หวานแล้วมันก็เข้าคอมันตัวมันยังน้อยก็บัดนี้ก็ยิบไปสี่ห้าเมตรสี่ห้าเมตรใส่ร่องมันบัดนี้ แล้วก็ปล่อยน้ำเมียก็นั่งอยู่พุ่นเขาก็นั่งปลูกอยู่พี่เด้อ
โอ้เอาปุ๋ยใส่
เมียตรงสัญญาณปุ๊บเต็มแล้วเขามาต่ำก็ง่ายเถอะ
โอ้
แต่ตะกี้มันร่องมันเลิกได้พี่
โห
ได้มันเลือก
ได้
<laughs>
ต้มใส่กันแล้วเนาะ
โอ้กันบ่ยากแน่ร้อยเจ็ดแปดสิบเมตรขายได้บุ
ส่งสัญญาณใส่กันเลยติ
มุดแหละ
ไป
หัวใสหัวใสติ
นั่งไผนั่งมันอยู่พุ่นแหละเมียก็เมียอยู่ตูดพุ่นพุ่นแหละ
คุยกันรถผมเลย
อันนั้นอ้วนนะไปกันเถอะขอบคุณหลาย
อ่าไปไป
ครับขอบคุณหลายๆครับ ที่สัญญาณกันนะครับ
ได้ข้อมูลแล้วได้ข้อมูลปลูกแล้ว
มันคือสันนี่เลย
เตรียมตัวปลูกแล้วติ
น่ารุ่นตัวนี้เป็นว่าพืชเขาเอิ้นเศรษฐกิจตัวใหม่เลยตัวนี้
เศรษฐกิจตัวใหม่ว่าซั่นปลูกเผือก เผือกหอมขาย
เพราะว่ามันดินเรียบ
เศรษฐกิจ
ลงทุนก็หน่อยกว่าที่ว่ามันบ่มันบ่ทรมานหัวใจ
ลงทุนหน่อย โอ้บ่บ่ทรมานหัวใจติ
เดี๋ยวให้ตัวมันทรมานได้
เออ
ยืมเงินได้มาอ้อมบ้านผมมาปลูก
โอ้อันนี้บ่ทรมานได้อันนี้ติ
มันหน่อยทุนมันหน่อย
ทุนหน่อย อืม
เป็นอย่างมากกับเมียบ่ฮอปลาดอกซ้ำนี่นึง
พูดดิ โอ้บ่รูปหลาย บ่รูปหลายติ
เด้อลูกงูลูกควายเมียปลาได้
โอ้บ่ รูปบ่หลายบ่เป็นหยังติเมียบ่หายเนาะ รูปหน่อยนี่เมีย บ่หายรูปหลายเมียหายติ เป็นได้ได้ข้อมูลเหรอ เตรียมตัวปลูกแล้วบัดนี้ ทำต่อละ
ไอ้ก่อนคนประกาศดี
โอ้พอเรานั่งลงหาพ่อเจ้าบ่เห็นเนาะ เวลาไปเอิ้นนะ นั่งลงแล้วบ่เห็น
ต้องหาพื้นที่
คลิปนี้ก็ คอยจบแค่นี้ก่อนนะคะติดตามคลิปต่อไปได้นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีจ้า